เมืองไทยกำลังขาดแคลนผู้กล้า ใครที่กำลังจะเรียนจบม สาม ผู้กล้าคนนั้นอาจเป็นคุณ ใช่แล้วล่ะครับ เพราะว่าสำหรับน้องๆ ที่กำลังจะต้องเลือกสายเรียนต่อ ถึงเวลาต้องคิดว่าจะเลือกเรียนต่อม สี่ หรือจะเลือกเรียนสายอาชีพ เพื่อเป็นฝีมือชนกำลังสำคัญที่จะนำ เมืองไทยกำลังขาดแคลนผู้กล้าสายอาชีพ มารู้จักกับฝีมือชน เหล่าผู้กล้าที่จะนำพาประเทศไปสู่ความมั่นคง และมั่งคั่งทางเศรษฐกิจต่อไป ฝีมือชนผู้อยู่เบื้องหลังการหลอมรวมโมเลกุลต่างๆ ให้เป็นหนึ่งเดียว ช่างแม่พิมพ์ครับ ผู้กล้าสายนี้จะต้องเรียนรู้ skill การกลึง กัด ไส ตะไบ เจาะ ซึ่งจำเป็นต่อการทำแม่พิมพ์ รวมถึงเรียนรู้โปรแกรมควบคุมเครื่องจักร และเรียนรู้การทำงานของแม่พิมพ์ ซึ่งจะถูกนำไปใช้ผลิตสินค้าต่างๆ ต่อไปครับ หลังจาก level up เป็นช่างแม่พิมพ์มืออาชีพแล้ว ก็ถึงเวลาไปออกแบบแม่พิมพ์ให้กับอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ จะเรียกว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติตัวจริง ก็ไม่เวอร์เกินจริงแต่อย่างใดมาร่วมเป็นหนึ่งในผู้กล้าฝีมือชน ที่ประเทศของเรากำลังขาดแคลน เลือกเรียนสายอาชีพ เรียนสนุกได้ความรู้เน้นๆ
การดำเนินการ จัดการเรียนการสอนเพื่อรับรองอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ ในด้านต่างๆ อาทิเช่น คุรุภัณฑ์ วัสดุ อุปกรณ์ และอาคารสถานที่ เพื่อใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนในสาขางานวิชาเทคนิคการผลิต สาขางานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ผลการดำเนินงานที่เป็นจุดแข็งในสาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขางานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ได้มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง เข้าร่วมกับ อ กรอ อส กลุ่มอาชีพยานยนต์และชิ้นส่วนในการจัดการศึกษา การจัดการฝึกอบรมให้ความรู้ คณะครู อาจารย์ และจัดการฝึกทักษะให้กับนักเรียนนักศึกษา สอง เป็นสถานศึกษาเฉพาะทาง ด้านผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ และสถานศึกษาในโครงการศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา Excellence Center ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สาม ศูนย์ฝึกอบรมสาขาช่างควบคุมเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี แผนกเทคนิคการผลิต จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ฝึกอบรมให้กับนักเรียนนักศึกษา และผู้ประกอบการในกลุ่มผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ สี่ ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาช่างกลึงสำหรับงานอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนยานยนต์หนึ่ง ห้า วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราได้ผ่านการคัดเลือกผลงานจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติเข้าร่วมงานในครั้งนี้ ผลงานของนักวิจัย นักประดิษฐ์ไทย แผนกวิชาเทคนิคการผลิต วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราสำนักงานคณะกรรมการ การอาชีวศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง ผลงานเครื่องช่วยเดิน รางวัลเหรียญทอง และรางวัลพิเศษจากประเทศเกาหลี